น้ำยาล้างรถ Carnest ช่วยให้คุณช่วยตัวเอง Carnest Essence สูตรพื้นฐานมั่นใจได้ทุกพื้นผิว ถ้ากลัวเสียวต้อง Essence
วันนี้ก็พามาดู Kia Carnival รุ่นใหม่นะครับผม ตอนนี้มีเครื่องไฮบริดแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นดีเซล สองจุดสอง แต่ว่าตัวดีเซลก็ยังขายอยู่ ตัวไฮบริดก็คือเป็นทางเลือกเข้ามาช่วยเสริมใน line-up ของ Carnival นะครับ คุณยังเลือกได้ทั้งดีเซลและทั้งตัวไฮบริดนะครับผม ส่วนตัวไฮบริดเนี่ยคุณสามารถเลือกได้ สอง ตัวนะครับผม จะเป็นตัวพรีเมียมหรือเป็นตัว luxury ก็ได้ ส่วนต่างมองยังไงนะฮะ มองกันได้ที่ไฟหน้านะครับผม ไฟหน้าเนี่ยในตัว Luxury เนี่ยตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะเดินตามไอ้เกี่ยวกับตัว Daylight นะครับผม แล้วก็ตัวหลอดไฟเงี้ยเออในตัว Luxury ก็จะเป็นแก้วๆแบบนี้ แต่ว่าถ้าในตัวพรีเมียมเนี่ยก็จะเป็นตัว Reflector นะครับผม ส่วนเรื่องหน้าตาเกียร์ผมว่า Carnival แม่งลายเซ็นชัดอยู่แล้วอะคือเหมือนแบบมันก็ดูเออก็เนี่ยเกียร์ Carnival ไม่ได้รู้สึกว่าก๊อปอะไรใครมา หรืออะไรประมาณนี้นะครับผมคือลายเซ็นมันชัดอัตลักษณ์มันชัดอยู่แล้วว่าเอออันนี้คือเกียร์ Carnival แล้วมันก็เป็นรถที่แบบรู้สึกคุ้นเคยเนาะค่อนข้างคุ้นเคยคนก็ใช้ไม่น้อยนะสำหรับเกียร์ Carnival ล้อผมว่าทรงมันแปลกๆไปนิดนึงโลโก้ก็ยังไงผมพยายามอ่านถ้าอ่านตรงๆก็ เค เอ็น ถ้าไม่ได้มองเป็นรูปนะแต่ถ้ามองเป็นรูปภาพเนี่ยอาจจะเรียก เค ไอ เอ ได้ แต่ถ้าเกิดว่าอ่านเป็นตัวอักษรเนี่ยกลัวจะเรียกผิดกันเป็น เค เอ็น นะครับผมทรงๆทุกอย่างปกติดี แต่ว่าปีนี้ปีนี้นะครับผมชอบเกี่ยวกับตัวแนวทางหรือแนวคิดเรื่องเบาะพับเขามาก คือถ้าเป็นโตโยต้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นการแขวนขึ้นข้างบนใช่ไหมเหมือน Alphard ผมอะเออมันจะแขวนขึ้นข้างบนเนี่ยขึ้นไปขึ้นไปอย่างเงี้ยแต่ว่า packaging ของตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามัน smart ดี ฝาท้ายไฟฟ้าก็เรื่องทั่วไปเลยนะไม่พูดถึงกัน ก็มันจะมีสลักอยู่สองตัวเท่านั้นนะครับผมไม่ลำบากเจ็บมือเหมือนทางเอ่อเกี่ยวกับตัวโตโยต้าเขานะครับสลักเบอร์หนึ่งเนี่ยเอาไว้ปรับตัวที่นั่ง แล้วก็สลักเบอร์สองอะ เอาไว้ปรับตัวแผ่นหลัง มันมีแค่สองสวิตช์อะเออเดี๋ยวก็เคยชินกันผมว่ามันคุ้นเคยกันไม่ยากแล้วจะเอากลับลงมาก็ง่ายมากนะครับผมเราก็แค่อ่ะ ดันสวิตช์เบอร์หนึ่ง ฮึบ แล้วก็ดันลงไปอย่างนี้ easy นะครับผมย้ำนะครับทำให้ดูอีกครั้งนะครับผมทำให้ดูอีกครั้งนะครับผมนี่กูเป็นทีวี direct ให้เขาแล้ววะเดี๋ยวนะ
ใช้งานอเนกประสงค์จริงๆเลยล่ะค่ะ
ก็อันนี้ครับเบอร์หนึ่งดึงขึ้นมาปึ๊บ ไปตามทิศมันเบอร์สองปรับแผ่นหลัง ฮึบโป๊ะเสร็จเอาลงก็นี่นะครับ ย้ำนะครับเอาลงงี้นะครับปึ๊บปึ๊บ แล้วตัว packaging อ่ะมันจะจัดการตัวเองเองส่วนตัวแล้วมองว่าเออค่อนข้างชาญฉลาดไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าในการทำให้มันสะดวกนึกออกไหมเพราะว่าภาพจำของเราก็คือการปรับ manual อย่างเงี้ยแม่งเหนื่อยแม่งเจ็บมือเออบางยี่ห้ออย่างเอเวอเรสต์อย่างเงี้ยก็ไปไฟฟ้าอย่างโตโยต้าก็แบบต้องแบบก็แก๊กปุ๊กปักปุ๊กปักอ่ะเออแต่อันเนี้ยรู้สึกว่าเออ มีแนวคิดอะไรลักษณะที่เพิ่มขึ้นนะครับผมส่วนเรื่องเบาะหลังเนี่ย ส่วนตัวผมว่านั่งค่อนข้างสูงและบันไดเนี่ยเบื้องต้นบันไดข้างล่างเงี้ยมันก็ยังไม่มีทำให้อาจจะต้องแบบเนี่ยก้าวผมสูง คือบางทีผมวัดผมก็ร้อยเจ็ดแปดร้อยเจ็ดเก้าร้อยแปดสิบผมไม่รู้แล้วกันผมอยู่แถวนี้แต่ว่าเนี่ยผมต้องก้าวขาค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ว่าไอ้ตัวเบาะเนี่ยผมชอบที่มันเลื่อนอย่างนี้ได้ แบบ เนี่ยเลื่อนซ้ายขวาได้หรือเปล่าวะ เออแล้วทีเนี้ยตัวเบาะอ่ะ คือถ้ามันเป็น Alphard อ่ะมันจะเป็น exec seat แบบมีแผงกั้นแบบเนี้ยแผงกั้นขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมทำให้เวลาเราจะวางที่นั่งอ่า child seat อย่างเงี้ยมันลำบากถ้าเกิดเป็นที่ที่โล่งเปิดอย่างเงี้ย มันเอา child seat เข้าง่ายและ ISOFIX อ่ะมันเห็นค่อนข้างชัดด้วยตรงเนี้ยมันไม่ต้องคว้านเข้าไปลึกอ่ะอันเนี้ยผมว่าเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับเออคนที่มีเด็กเล็กอ่ะอ่ะนี่ก็หน้าหลังอันนี้ก็ตาม step ไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็ตัวนี่ เบาะข้างหน้าก็มีรองน่องให้ด้วยไอ้ซ้ายขวานี่โหย้ำนะตอนนั่งอยู่ก็เลื่อนได้นะ เลื่อนง่ายกว่าตอนเขาเรียกว่าทำให้ดูเมื่อกี้อีกนึกออกไหมแต่เมื่อกี้ทำเพื่อทำให้มองเห็นนะครับถ้ามันก็มีโหมดเอนด้วยอ่ะกดปุ่มโฮปุ่มเดียวอย่างนี้ กดครั้งเดียว แล้วก็จัดต่อได้เอนแบบนี้ครับจัดต่อได้แล้วก็ไอตัวรองน่องก็ยกได้ไอตัวเบาะอ่ะถ้าเราเตะด้านหน้าแล้วเราสามารถเลื่อน เกี่ยวกับตัวที่นั่งข้างหน้าก็ได้ หรือว่าเราก็สามารถเลื่อนเกี่ยวกับตัว ตัวเลื่อนข้างล่างได้ขออนุญาตถีบ งี้นะครับเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าตำแหน่งที่นั่งไม่ค่อนข้างสูงผมถ้าเป็นผมอะผมอยากจะโหลดลงมานิดนึงสักประมาณสองเซนอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะแบบรู้สึกไม่ไม่โย่งเกินไปแล้วกันผมรู้สึกว่าสรีระการนั่งตอนกลางอาจจะส่วนตัวส่วนตัวจริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่แอบโย่งไปนิดนึงดูข้างหน้านะครับ ค่อนข้างทั่วไปอาจจะเห็นว่ามีของใช้มีของให้ใช้ระดับหนึ่งปุ่มปุ่มเปิ่มอะไรก็เยอะแยะนิดนึงแต่ผมว่ารถยุคสมัยนี้แล้วเนี่ยก็มันก็ต้องตามนี้แหละของใช้ค่อนข้างครบเกี่ยวเรื่อง ยู เอส บี เกี่ยวเรื่อง multifunction พวงมาลัยไอหัวเกียร์แบบนี้สมัยนี้ไม่ต้องอธิบายกันแล้วมั้งเห็นกันบ่อยแล้วก็คือบิดเลือกไปในเกียร์ที่เราต้องการได้เลยนะครับผมเบรกมือการปรับเปิดกล้องอะไรมีปุ่มอะไรชัดเจนแต่ว่าที่มันต้องยอมเป็น touch screen แล้วเนี่ยมันคือตรงนี้แหละที่เราอาจจะต้อง flick เมนูนิดนึง ว่าเนี่ยถ้าอยากได้เป็นเมนูแบบ entertainment อย่างเงี้ยกับแอร์อย่างเงี้ยต้องสลับหากันแบบเนี้ยมันทำงานเร็วดีนะแต่คือพอมันเป็น touch แล้วอะยังไงก็เสียเปรียบปุ่มจริงให้คะแนนความพยายามไม่ได้ใจอ่อนนะแต่ก็คือมันยังอยู่ที่เดิมไงมันไม่ไปไหนข้อดีคือมันไม่ไปไหนมันไม่เหมือนการที่เราเอาตรงเนี้ยไปไว้ในจอดู map ไอ้ตรงนี้หายดูเมนู map ก็หายอย่างเงี้ยมันน่ารำคาญอุณหภูมิแอร์ยังมีการปรับตรงนี้อยู่สลูปมีนะ แล้วก็ข้างหลังอ่ะจริงๆมีม่านทั้งหมดอันนี้พูดเสริมให้นะครับ วัสดุอะไรตามจุดที่สัมผัสก็ดีนะแต่ว่าไอ้จุดที่จุดซ่อนเร้นอย่างเงี้ยครับอ่ะก็ก็ก็จะเป็นเหมือนแบบพลาสติกขึ้นรูปอยู่แต่ผมว่ามันก็ต้องอย่างนี้แหละในด้วยด้วยด้วยเกี่ยวกับเรื่อง segment เรื่องเกรดของตัวรถพื้นที่ของผมชอบมากมันใหญ่ดี นะครับผมเรื่องเมนูอะไรที่เป็นจออะไรแบบนี้นะเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณผ่านรถยุโรปมาแล้วมันไม่ได้ยากเย็นกว่ากันเลย Apple Wireless CarPlay อะไรพร้อมใช้งานมีกล้องมองหลังแบบดิจิตอลนะครับผม ผมก็
ดิจิมอนเหรอ
ดิจิมอนนะฮะ ปรับเป็นไอ้นี่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่คนแล้วกันส่วนตัวผมใช้ได้ทั้งสองระบบทั้งระบบ manual แล้วก็ระบบ auto แบบที่มองทะลุไปเลยอันนี้แล้วแต่คนอย่างสมาชิกครอบครัวผมใช้กล้องไม่เป็นเลยเขาก็ต้องใช้ manual
อ๋อคือถ้าไปแบบแถวสองมีคนที่เราไม่ชอบหน้านั่งอยู่อะเราก็เปิดเป็น
ใช่ตัดข้ามหน้าเขาไปได้นะครับแต่จริงๆคือวางของเว้ยมันเก็บของได้เยอะมากๆนะข้างหลังอะถุงกงถุงก๊อฟกระเป๋าสูทเคสสี่ใบอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยกันได้ทุกคนนะครับผมเดี๋ยวใส่ภาพให้ คุณช่วยตัวเองไม่เสร็จนั่นเป็นเพราะของคุณไม่ครบ ล้างเสร็จต้องหล่อลื่นปกป้องอาณาเขตคุณด้วย Carnest Domain และ Expansion สเปรย์เช็ดภายในและภายนอกรถยนต์อเนกประสงค์ไม่ว่าจะเช็ดสดเช็ดหลังล้างหรือเช็ดเก็บงานภายในก็ช่วยให้เสร็จง่ายขึ้นบอกลาผิวแห้งผิวฝืดเช็ดไม่จบปาดไม่ออกด้วย Carnest Domain และ Expansion Carnest Car Care Division ช่วยคุณช่วยตัวเอง
นี่จับครั้งแรกใช่ไหมครับตัวใหม่
จับครั้งแรกเลยครับจับครั้งแรกเลยครับผมไม่เคย เกียร์ already selected โอเคสวยบอกด้วยว่า มันเบรกมันดึงโอ้โหแค่เบรกหน้าหน้าก็ยวบยาบแล้วแค่เบรกเบาๆนะแต่เดี๋ยวลองก่อน เฮ้ยแต่ถ้า ถ้ากำหนดน้ำหนักมันได้มันก็ไม่ไม่โยกไม่ยวบหน้านะเข้าใจเร็วอยู่เหมือนกันนะ รถเกาหลีมันดีจริงๆเลยนะครับรถเกาหลีสวยๆเยอะๆอือฮึ จริงๆก็ดูขับคล่อง เกี่ยวกับเรื่องเอ่อ การตอบสนองพวงมาลัยนะมาถึงเนี่ยครับ เอ้ยโอ้
อ๋อ
ขับคล่องนะ
ขับคล่อง
แบบ
เขาบอกแล้วขับเหมือน เอส ยู วี
ใช่ใช่ใช่ขับคล่อง เหมือนขับรถ เอส ยู วี มากกว่ารถตู้นะครับผมโอ้โหตอนแรกนึกว่าเบรก ตอนที่จับเบรกอะนึกว่าหน้ามันจะได้แบบยวบจุ่มแต่ว่าพอเข้าใจน้ำหนักมันอะมันไม่เป็นนะเว้ย
อืม อืม
แต่ชาร์จอาการชาร์จอันดับแรกเลยคือช่วงล่างไม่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 เก็บเนียนเรียบมาพูดตรงก็เทียบกับ Alphard อะไรเงี้ยนะแต่ไม่เมารถเหมือนรถจีน
อืม
แต่มันราคาตาม Alphard อยู่ครึ่งตัวครึ่งคันอะไม่ก็ประมาณล้านหนึ่งอะเพราะว่าตอนนี้ณวันทดสอบราคาของรถคันนี้ยังไม่เปิดนะครับผมยังบอกไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่ก็คือไม่น่าต่างจากตัวดีเซลแบบ ที่ขายๆอยู่มากที่สองล้านต้นๆนะครับ จริงๆตัวสิบเอ็ดที่นั่งที่แบบ <laughs> ล้านกลางก็มีนะ ไอ้กูกูชอบมากกว่ารถจีนว่ะ
มันแน่นอน
รถจีนมันเมาอ่ะเอาจริงๆเราลองเดนซ่ากันแล้วใช่ไหม
ใช่
เออผม X ก็ลอง เอ็กซ์ ไนน์ แล้วมันมีอาการเมาอ่ะ แบบ ด้วยน้ำหนักของความเป็น บี อี วี มันเยอะใช่ไหมเออแต่คันนี้พอมันเป็นแบบไฮบริดแล้วกันมันรู้สึกว่ามันขับแบบอยู่ในสิ่งที่เราเข้าใจดีอะว่าน้ำหนักมันถ่ายเทเป็นยังไงอะไรยังไงคนซื้อรถไอ้รถตู้ อี วี จีนไปเมาเมารถเยอะมากเลยนะ เห็นบางคนก็ต้องไปแก้ไอ้เนี่ยแก้กันโคลงแก้ช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่เป็นไรก็สิทธิ์ของเขาเพราะผมซื้อแปดหกมาเนี่ย ผมก็แก้ช่วงล่างเออมันเป็นตอนนั้นมันมองเป็นการอัปเกรดไม่ใช่การแก้อาการนึกออกป่ะพอเป็นคันเนี้ย จริงๆวิ่งช่วงล่างเดิมเลยก็ได้เนี่ย ไม่ต้องไปแก้ปัญหาต่ออะ แล้วแก้ปัญหาต่อถ้าเกิดว่าเป็นพวกแบบรถ พี อาร์ ซี ช่วงล่างถุงลมอย่างเงี้ยโอ้ยไปไปจะไปแก้อะไรกันมันก็ยากแล้ว
ไม่แต่ ปกติแล้วคือรถมันซื้อมามันไม่ควรต้องแก้ป่ะครับพี่ รถบ้านอ่ะ
ใช่ใช่ครับ ไม่เพราะว่าเวลาแก้แล้วมันก็ต้องไปเสี่ยงทะเลาะกับเขาเรื่องการรับประกันอีกไง
ใช่
นึกออกใช่ไหมล่ะเราก็ไม่อยากแก้ไงถ้าเกิดมันอยู่ในระยะ warranty อ่ะมันไม่ใช่รถแบบ
ลงจอสะพานปึ๊บโอ้โหนั่งตรง
โอ้สบายโอ้สบายมากเลยนะครับ โอ้สบายจริงๆนะสบายจริงๆนะครับคือโอเคไอ้คำว่าสบายเนี่ย มันไม่ได้สบายแบบปุยเมฆ feel เหมือนรถยุโรป สี่ห้า ล้านหรอกแต่มันรถ สี่ห้า ล้านไงนึกออกใช่ไหมโอโมด้า ซี ห้า ท้ายท้ายชนนะครับผมไม่รู้ว่าคนขับไม่มีเวลาซ่อมหรือไม่มีอะไรให้เปลี่ยน
แขวนได้
เขาบอกว่าช่วงนี้ผมทำคอนเทนต์หา engage เชื่อผมทำสื่อแล้วถ้าผมไม่มี engage แล้วผมจะเป็นสื่อได้ไงวะเนี่ย
จริง
<laughs> อะไรวะเนี้ยแปลกมากเลย ต่อไปนี้รีวิวรถแบบ
โบบะ
เออโบบะแล้วเอาแบบใช้ชีวิตแบบอยากให้แบบ เรามีความสนุกเข้ามาในวงการรถยนต์บ้างนึกออกปะ
แต่ที่แน่ๆคือไม่หลอกกัน
เออที่แน่คือเราไม่หลอกกันนะครับ จริงๆเอาแค่เรื่องขับใช้งานอย่างเดียวนี่ติยากมากนะ
อืม
เพราะว่าเราชอบพวงมาลัยคันนี้มัน steer ง่าย steer คล่องถ้าถามอะเรื่องการใช้งานประจำวันทั่วไปอะโอ้แบบนะมองไม่เห็นเลย ถ้าถามเรื่องการใช้งานใช้งานประจำวันทั่วไปอะคือคิดว่าผ่านฉลุยเลยนะส่วนเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยมันจะเป็นไอ้หก speed auto อัตราเร่งโอเคแหละอ่ะไม่ต้องยอมรับส่วนนี้ว่าไม่ไม่จี๊ดเท่า อี วี ผมรู้สึกว่าโอเคกับคนที่ยังไม่ต้องการเทคโนโลยี อี วี อย่างเงี้ยเออยังต้องการอิสระในการเดินทางเติมน้ำมันแล้วจะไปไหนก็ไปอย่างเงี้ยคือคันนี้ก็แบบ choice คันนี้ก็เข้าที่ลองขับอ่ะก็รู้สึกว่าเออแข็งแรงดีนะครับผมอัตราเร่งมันพอใช้แล้วกันแต่ไอตัวคันเร่งอ่ะค่อนข้าง smooth นะครับผมค่อนข้าง smooth แล้วมันไม่หอน ซี วี ที อันนี้มันเป็นหก speed auto ไงมันล็อก speed ไงมันไม่ใช่แบบเกียร์แบบหนังยางอ่ะ
อืม
<laughs> นึกออกใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าเออขับค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างคล่องแบบใช้ได้เลยแป้นเบรกนี่ตอนแรกอ่ะเราแอบเซอร์ไพรส์นิดนึงเพราะว่าเวลาจับครั้งแรกแม่งนิ่มมากเลยพอมันจุ่มไปแล้วมันจะมีความตึงของมันที่มันจะต้านเรามันมันจะค่อนข้างต้านเราด้วยนิดนึงทำให้เออรู้สึกว่าใช้เบรกแล้วอ่ะอ๋อโอเคกูเข้าใจน้ำหนักมึงแล้วจากตอนแรกเฮ้ยเบาไปเปล่าสักพัก แค่แบบห้าวิเท่านั้นอ่ะอ๋อมันต้องประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเมื่อรับรู้ feeling แล้วนะแต่ดูดีมีทรงนะครับนุ่มนะเร่งนุ่ม smooth แล้วก็ดึงแบบ
ผู้ดี
ดึงแบบผู้ดีอ่ะไม่ได้ดึงหัวติดแบบอย่างเงี้ยเอาจริงๆคิดว่าคันนี้อยู่ในเกณฑ์กลมกล่อมแล้วกันเนอะว่าเกรดเฉลี่ยดีอ่ะ
ไม่ใช่ตุ๊ก เออ อืม
เออไหนลองเกียร์ดิ อืม อันนี้แบบพัด paddle นะอ๋อไม่มันเป็นไอ้นี่นี่เป็น
เป็นหน่วง
เออเป็นหน่วงเหมือน Honda
แล้วกดคู่กันทำ launch control ได้ปะ
ไม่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  แต่มันไม่ได้หน่วงน่าเกลียดแบบหัวโยกไปข้างหน้าเลยนะเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกับอาการหน่วงของเฮ้ย
ไอ้ห่วย
เขารีบนะ เขาบอกว่าอัตราสิ้นเปลืองของคันนี้เฉลี่ยครับ ประมาณ สิบห้าจุดเก้า โลลิตร ถ้าในเมืองอ่ะอาจจะเห็น สิบ ปลายๆในตัวไฮบริด แต่ถ้านอกเมืองอ่ะอาจจะมีอัตราสิ้นเปลืองที่สู้ดีเซลไม่ได้ เออ แนะนำครับคือถ้าเกิดว่า most of the time หรือว่าช่วงเวลาส่วนใหญ่คุณใช้ในเมืองก็น่าจะเหมาะกับตัวไฮบริดมากกว่า แล้วก็ผมก็กล้าพูดด้วยว่าพอมันเป็นเครื่องอ่าเบนซินไฮบริดอย่างเงี้ยเรื่องแรงสั่นสะเทือนกับเรื่องเสียงเครื่องอะไรเงี้ยมันดีกว่าดีเซลแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าทางทางไกลทางอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดออกต่างจังหวัดบ่อยก็คือตัวดีเซลอ่ะก็จะมีอัตราสิ้นเปลืองที่ดีกว่า แต่ผมมองว่าถ้าเป็นไลฟ์สไตล์ผมที่แบบอยู่ในเมืองก็แบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยผมก็ยังโอเคกับไฮบริดนะ เพราะว่าเราชอบความเบนซินไฮบริดมากกว่าความเขาเรียกว่าความดีเซล ดีเซลที่ดีคือดีเซล บี เอ็ม ดับเบิลยู หกเรียงเท่านั้นนะครับผม ดีเซลดีที่ดีคือ บี เอ็ม ดับเบิลยู หกเรียง แต่จริงๆเดี๋ยวนี้เบนซ์ดีเซลก็ดีแล้ว ไม่ไม่กระเทือนแรงแล้ว จริงๆมันก็ดีหมดแล้ว นอกเรื่องนอกเรื่องนอกเรื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปนั่งหลังนะครับ ลองไปนั่งหลังนะครับ เดินทางจากข้างหลังนะครับ โอเค แล้วขอเลื่อนไปข้างหลังใช่ไหม พอเราเลื่อนไปข้างหลังปุ๊บ เนี่ยมันจะมีสวิตช์ อยู่ข้างๆเบาะ ใช่ไหม เราสามารถกดให้มันเอนเบาะไปข้างหลังได้ แบบ one touch นะครับ มันเหมือนข้างหลังเป็น theater seat ยังไงไม่รู้อะแบบมันนั่งสูงกว่าคนขับอะเออบางคนมันบอกว่ามีเกี่ยวกับมันสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องเมาหัวด้วยซึ่งกูก็ไม่รู้นะว่าแบบมันวิทยาศาสตร์แค่ไหน ช่องเราไม่มีหมอนะครับ ช่องเรามีแต่เกรียนรถยนต์ทำคอนเทนต์หา engage
กวนตีนขมับแม่ง
ถ้าทำคอนเทนต์แล้วไม่หา engage อันนั้นเขาเรียก Facebook ส่วนตัวนะครับ จริงๆแล้วคันนี้นี่การกระเทือนตัวท่อนกลางของตัวรถเนี่ย ผมว่ามันก็พอๆกับข้างหน้าเนาะหมายถึงว่าที่พูดแบบนี้เพราะว่าเราอะ เมื่อกี้เขาสาดโค้งไม่เวียนหัว ไม่เหวี่ยง มันไม่มีเหมือนซีรีส์เจ็ดรถยาวๆซีรีส์เจ็ดเก่าๆของ บี เอ็ม ใช่ไหม ที่พอเวลามันสาดโค้งแรงๆแล้วอะหน้ามันไปก่อนหลัง มันจะมีเอฟเฟกต์ของความเรืออยู่ ก็คือหน้าไปท้ายตาม แต่คันนี้ยังไปเป็นชิ้นเดียวกันทำให้เหมือนแบบมันเหมือนไม่ได้เหวี่ยงหลังอะไรเงี้ยเป็นลูกตุ้มอะไรเงี้ยครับเพราะว่ารถบางคันอ่ะบางทีอ่ะข้างหน้าแบบเอ้ยขับโอเค แต่ข้างข้างหลังสะเทือนอย่างเงี้ยนึกออกปะน่าน่าจะรถจีน สักรุ่นหนึ่งอ่ะอาการมันค่อนข้าง คงเส้นคงวาแล้วกัน ถ้าจะให้พูดในการเข้าโค้ง แล้วก็ในเรื่องแรงสะเทือนของอตัวข้างหน้าข้างหลังนะครับ ถามคนดูด้วยเลยครับ คุณว่า Carnival หรือ Serena ดีกว่ากันครับ คอมเมนต์คุยกับผมคำถามนี้ได้ไหม อันนี้ยังไม่ตัดสินใจ อันนี้เป็นการถามแบบถามเพื่อต้องการ engage นะครับผม อยากได้ engage